พาไปวีรสุ สาขาซีคอนสแควร์ เริ่มต้นด้วยการเข้าห้างและขึ้นบันไดเลื่อนไปยังชั้น 3 ค่ะ ร้านวีรสุจะตั้งอยู่ติดกับบันไดเลื่อนพอดี หาง่ายมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกัน มุมนี้สายชอบทำขนมหรือเบเกอรี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะมีอุปกรณ์ให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ มีอุปกรณ์ที่ช่วยในการทำอาหารให้เลือกสรรอย่างมากมายเลยค่ะ อย่างนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องคั้นส้มค่ะ จานชามทนแตกลูมินากจากฝรั่งเศสก็มีให้เลือกหลากหลายลาย หาสินค้าไม่เจอหรือสนใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษสามารถสอบถามพี่พนักงานได้เลยนะคะ ถ้าชอบดื่มกาแฟต้องไม่พลาดมุมนี้เลยค่ะ เพราะมีเครื่องทำกาแฟให้เลือกหลากหลายมาก ช็อปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมแวะทานเบเกอรี่หอมกลุ่นและเครื่องดื่มเย็นๆที่วิสตาคาเฟ่นะคะ